ตัวนี้เป็นถังบนบางก็เรียกว่าเป็น rare item เพราะว่ามันเป็นสองหกศูนย์ที่เป็นถังบนนะครับผมปั้นไว้เมื่อปีที่แล้ววันนี้ผมเพิ่งจะได้โอกาสเปลี่ยนครอบมันให้มันหล่อขึ้นตัวนี้ครับของเดิมมันแตกมาเนาะแล้วก็ ไม่สวย เครื่องแน่นมากผมตั้งใจจะเก็บไว้แต่เพราะว่ามันไม่มีที่เก็บจริงๆก็อยากเก็บมันไว้อยู่นะเพราะว่ามันหายากครับถังบนสองหกศูนย์ตัวนี้ผมใส่เป็นของแท้ไว้นะ ของใหม่ของเก่ามันหักกระบอกดำกระบอกสวยหัวเกียร์ก็ โอเคอยู่ เครื่องผมไม่แน่ใจต้องไปดูประวัตินะครับผมแต่ว่าน่าจะเป็นลูกปืนแท้แล้วก็ซีลต็อกเพราะว่าผมตั้งใจจะปั้นไว้ใช้ก็ใส่รายละเอียดไว้นะครับพวกสปริง save สายเนี่ยก็ตอนนี้ก็เดี๋ยวเปลี่ยน ยางดุมไว้แล้วไม่รู้รั่วหรือเปล่าเพราะปีหนึ่งเราก็เพิ่งจะมีโอกาสเพิ่งจะว่างกี้ก็ปัดฝุ่นเช็ดถูเล็กน้อย ดูก่อนถ้าไม่รั่วก็แสดงว่าสายยังดีกับยางที่ก๊อกยังดีครับไม่รั่วนะยางนกกระจอกของใหม่ของเก่าขาดอ่ะเดี๋ยวลองดูครับผมว่ามัน นี่แน่นทีเดียวนะอ่ะให้ฟัง sample แน่นเลยครับปรับรอบเครื่องให้สูงสปิดโชค เสียงเร้าใจเลย อ๋อ กดติดกดดับด้วยป๊าดโธ่นี่ไอเราก็ว่าทำไมปล่อยมันไม่ดับเป็นกดติดกดดับ เป็นสองจังหวะนี่ มันก็จะมีสูงมีต่ำเนี่ย อันนี้สูง อันนี้ต่ำ stop run โอ้โห สุดยอดเลยอ่ะ เป็นสวิตช์ สองจังหวะอีกต่างหาก อ่ะ ให้ไปด้วยเนี่ย ใครอยากจะเอาไปต่อผม เสียดายไหม ก็ไม่เสียดายนะ ถ้าหากว่าไปอยู่กับคนที่เขาได้ใช้งาน ใครจะไปทำต่อนิดเดียวเองนะครับ แล้วก็หาบางหญ้าแค่นั้นแหละ ตรงนี้ผมทำให้ค่อนทางแล้วนะครับ เครื่องผมประกอบไว้ก็อย่างที่บอกว่าอยากจะเอาไว้ใช้เอง ทีนี้มันไม่มีที่เก็บ เราเคลียร์บ้านด้วย ฝาเป็นแบบนี้นะ ก็ ชำรุดแบบนี้นะครับ ก็ให้ดูนะครับ ไม่ธรรมดานะตัวเนี้ย แล้วก็ ทุกอย่างครบนะครับ คลาสแท้แน่นอนครับตัวนี้ ผมคัดใส่ของดีใส่ไว้เลย สรุปคือแบบไม่มีที่เก็บ ขอบคุณครับ